จะเป็นอย่างไรถ้าผลกำไรทางธุรกิจคือปัจจัยที่เร่งเผาผลาญทรัพยากร โลกจะรอดได้ไหม ธุรกิจต้องทำยังไงถึงกำไรต่อไป ติดตามรายการ InnoTrend อี พี นี้ค่ะ เทรนด์ธุรกิจและทรัพยากร ในโลกที่มีธุรกิจนับร้อยล้านธุรกิจ ทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง หรือขนาดย่อม หนึ่งในปัจจัยสำคัญของธุรกิจที่มีเหมือนกัน คือการผลิต และแน่นอนว่าทุกการผลิตต้องใช้ทรัพยากรโลกไม่มากก็น้อย ที่ผ่านมาเราเคยชินกับแนวคิดไม่แคร์โลกที่ว่ายิ่งผลิตมากยิ่งขายได้มาก เพราะความสำเร็จถูกกำหนดด้วยตัวเลขจากผลกำไร จนธุรกิจไม่น้อย ทุ่มทรัพยากรธรรมชาติลงไปไม่ยั้งเพื่อเร่งการเติบโต และผลที่ตามมา คือการที่โลกกำลังเข้าสู่วิกฤต ขีดจำกัดความปลอดภัยของโลก Planetary Boundaries ซึ่งหมายถึงจุดที่ระบบนิเวศไม่อาจฟื้นฟูตัวเองกลับมาสู่ความสมดุลได้ จนวันหนึ่ง เราได้เริ่มรับผลกระทบ และเริ่มที่จะแก้ไขมันได้ ผ่านธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น แนวคิดธุรกิจยั่งยืน Sustainable Business แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy แนวคิดนวัตกรรมสีเขียว Green Innovation และอีกหลายแนวความคิดการทำธุรกิจแบบแคร์โลก หรือใช้เทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปรู้จักอีกหนึ่งแนวคิดที่ชื่อว่า Impact Tech กับธุรกิจนวัตกรรมแคร์โลก Impact Tech มาจากการรวมกันสองคำค่ะ Impact ที่หมายถึงผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีที่คือการนำวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อรวมกันจึงกลายเป็นแนวคิดใหม่ของโลกธุรกิจ การใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน กับการสร้างกำไรทำให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืน Impact Tech ไม่เพียงช่วยลดต้นทุน แต่ยังสร้างงาน สร้างโอกาส และดึงดูดการลงทุน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด รวมถึงการพัฒนาโซลูชันที่ตอบโจทย์ตลาดโลก อีกทั้งยังมีบทบาทในการลดความเหลื่อมล้ำ ยกระดับการศึกษา สุขภาพ และการเงิน เพื่อคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียม และถ้าพูดถึงประเทศต้นแบบที่ผลักดัน Impact Tech อย่างจริงจัง หนึ่งในนั้นก็คือ สวีเดน ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนบ่มเพาะยูนิคอร์น ความสำเร็จนี้ที่เกิดขึ้น เพราะสวีเดนสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่เข้มแข็ง เปิดกว้าง และเอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจนวัตกรรม ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นแหล่งในฝันของการสร้างโอกาสทางธุรกิจแห่งอนาคต Impact Tech Thailand ในประเทศไทยเองก็มีผู้ประกอบการหลายรายที่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อน Impact Tech โดยวิธีคิดที่น่าสนใจและตอบโจทย์ปัญหาในชีวิตจริงของผู้คน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่น แมวกินปลา โมเดลธุรกิจที่สร้างทั้งความยั่งยืนและโอกาสทางเศรษฐกิจ โดยการรับซื้อวัตถุดิบจากชาวประมงพื้นบ้านที่ใช้เครื่องมือขนาดเล็ก ไม่ผิดกฎหมาย และคัดเฉพาะปลาโตเต็มวัย วิธีนี้ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล และยังเป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชนประมงด้วย ต่อมา Vulcan โครงการนี้ใช้ Live Chat Agent เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้มีอาชีพ พวกเขาสามารถทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตอบแชทลูกค้า โดยมี เอ ไอ เข้ามาช่วยอ่านข้อความและเปล่งเสียงออกมา เพื่อให้ผู้พิการเข้าใจปัญหา และสามารถตอบโต้ลูกค้าได้อย่างราบรื่น ไม่ติดข้อจำกัดค่ะ และสุดท้าย บอทน้อย แชทบอทที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยดูแลสุขภาพจิตของผู้ใช้งาน ใช้ เอ ไอ ประเมินความเสี่ยงจากการสนทนา และประสานกับเทคโนโลยี Text to Speech สร้างบทสนทนาที่เหมาะสมทั้งน้ำเสียงและการใช้ถ้อยคำ เพื่อให้คำปรึกษาเบื้องต้นกับผู้ที่กำลังมีปัญหาด้านจิตใจ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของตัวอย่าง Impact Tech ในประเทศไทย ที่สะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจไทยเองก็สามารถสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ค่ะ แม้ภาพของ Impact Tech จากต่างประเทศจะดูยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วในประเทศไทยเองก็มีแรงขับเคลื่อนที่น่าจับตามองไม่แพ้กันค่ะ ผ่านโครงการ Scale Up Impact Thailand X Sweden ที่ช่วยบ่มเพาะและผลักดันสตาร์ทอัพไทยด้าน Impact Tech สู่ตลาดโลก สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของผู้ประกอบการไทย ที่พร้อมจะสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และ NIA ก็ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่เชื่อมโยง ส่งเสริม และผลักดัน ให้สตาร์ทอัพไทยกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต และพาประเทศก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่อง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ